สวัสดีครับ สวัสดีชาว FC ทุกท่านครับผม นี้อยู่กับช่อง YouTube SK สรติการเช่นเคยครับ มาดูกันครับผม ว่าเสี่ยง่าทำอะไรบ้างครับผม ซ่อมบำรุงตามสภาพครับผม ตัวนี้เปลี่ยนซีลครับ เปลี่ยนซีลกระบอกครับผม เสี่ยง่าจัดหนักครับปีนี้ แล้วก็ ทำตัวนี้ครับผม ซองตัวนี้ หลวมครับสองข้างเลย แล้วก็ข้างนั้นตัวเดินแตกครับผม เปลี่ยนใหม่ครับ เปลี่ยนเป็นของตัวนี้ครับผมสองข้างเลยครับ งานนี้ หมดเยอะครับผม ตัวเดินก็ 23,000 ครับ หลวมครับตัวนี้ ซองตัวนี้หลวมครับ เสริมเหล็ก สองข้างเลยครับผม ไปทำงานเมื่อวันก่อนนะผม ตัวเดินแตกครับผมยังดีที่ขึ้นรถได้ครับ นี่ครับผม ข้างนี้ตัวเดินแตกครับผม สั่งอะไรเรียบร้อยแล้วครับ ถอดออกมาเลยครับผม งานนี้เจ็บหนัก อยู่กันอู่ช่างในเจ้าเดิมครับผม ใช้บริการตลอดครับอู่นี้ เจ็บหนักครับงานนี้เสี่ยง่า เลือดซึมก็เก็บแล้วครับผม เหลือตัวเดินข้างหนึ่งครับผม แล้วก็น่าจะไม่ได้ซ่อมอะไรครับผม แล้วก็มีเก็บ ฝาโปรกินตรงนี้ครับ น้ำมันเครื่องซึมครับผม
บอกให้พี่ไทยโอ้ยบอก
เขาเว้าอยู่เขาเว้าค่อยๆ10 ล้อก็มาทำเบรกหน้าครับผม เบรกไม่อยู่ครับ งานนี้ เสี่ยงอาจเจ็บหนักครับผม เดี๋ยวมารอชมครับผม ว่าทำเสร็จ จะสวยแค่ไหนครับผมถอดออกมาเลยครับวันเดียวช่างจัดการให้ รีวิวคร่าวๆให้ดูครับผม เปลี่ยน ตัวเดินข้างนี้เหมือนกันแล้วก็สามารถตั้งเตากระตาได้ครับผม เจ้ากล้วยหอมของเรา เสียโตก็เอาไมโครมาซ่อมเหมือนกันครับผม อู่เดียวกันครับผม เอา รอชมตอนต่อไปครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวมาดูตอน ช่างเอาตัวเดินมาใส่ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยผม สวัสดีครับ